คุณผู้ชมอยู่ในซอยแต่ว่าข้างหลังดิฉันนะคือแม่น้ำเจ้าพระยานะท่าวังหลังสวยงามมากแต่ว่าอากาศแดดมันร้อนจัดก็เลยไปนั่งข้างนอกไม่ได้นะ นี่ ลองกินดูเห็นเขาขายดีมากเจ้านี้ ขายดีมาก หมูแดงใช้ได้ก็หั่นชิ้นใหญ่ หั่นชิ้นใหญ่เลย ใช้ได้เลยแต่หมูกรอบติดมันไปนิดนึงนะ ติดมันไปนิดนึงคุณผู้ชม แล้วมีผักมาให้แก้มนะผัก แต่ใช้ได้ตรงที่ว่า ผัดไทยเขาหอมดีอ่ะ นี่กินกระทะอ่ะคุณผู้ชม มีกลิ่นกระทะ มีน้ำซุปให้ด้วยนะ หมูแดงใช้ได้มันนุ่ม เนื้อหั่นมาชิ้นใหญ่ โอเคครับ ใช้ได้คุณผู้ชม นะไม่มีหมูอะไรกินนะ ใช้ได้อร่อย ไม่แพงหรอก109 บาท เพราะว่าเขาใส่หมูกรอบหมูแดงเนาะแล้วก็มีไข่ต้ม แล้วก็ผัดไทยเขาใช้ได้ ผัดไทยเขาใช้ได้มันมีกลิ่นเตาถ่าน กลิ่นกระทะ มีให้น้ำแกงมาสดแล้วก็มีผัก สลัดมาถ้วยเล็กๆ สลิมลิงไทยตีชาไทยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรผัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้บำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงหัวใจบำรุงผิวนะคะ6ห่อ 3,000 ไม่ขายเราขายแค่1,000 เดียวส่งฟรีชงได้60ซอง60 แก้ว10ห่อ 5,000 ไม่ขายขายแค่ 1,500 ส่งฟรีชงได้100 200 แก้ว14ห่อ 7,000 ไม่ขายขายแค่ 2,000 ส่งฟรีชงได้142 140 แก้ว30ห่อนะคะ 15,000 ไม่ขายขายแค่ 4,000 ส่งฟรีชงได้300 ซอง 300 แก้วค่ะ คุมหิวอิ่มนาน 8 ชั่วโมงสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ ส่วนอันนี้นะคะสลิมลิงเลมอนเบอร์รี่ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรผัดถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะรับประทานแล้วจะทำให้ปากหายเหม็นเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มฟันขาวค่ะช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระช่วยในการย่อยอาหารและลดกรดในกระเพาะอาหารช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นโรคหัวใจช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะสนใจโทรมาเลยค่ะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยนะคะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะเราขายส่งนะคะมีตัวแทน ทั่วประเทศเลยนะคะสนใจนะคะซื้อของเราไปขายค่ะ6ห่อ 3,000 ไม่ขายเราขายแค่1,000 เดียวส่งฟรีชงได้60ซอง60 แก้ว10ห่อ 5,000 ไม่ขายขายแค่ 1,500 ส่งฟรีชงได้100 200 แก้ว14ห่อ 7,000 ไม่ขายขายแค่ 2,000 ส่งฟรีชงได้142 140 แก้ว30ห่อ 15,000 ไม่ขายขายแค่ 4,000 ส่งฟรีชงได้300ซอง300 แก้วค่ะซื้อของเราไปขายเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ 100,000 คนส่งออกไปทั่วโลกค่ะ อันนี้นะคะสลิมดิ้งไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะกล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วตอนนี้เราจัดโปรนะคะโปรวันเข้าพรรษานะคะซื้อ2แถม10ซื้อ2แถม10รวมเป็น122 120แก้วสนใจโทรมาเลยค่ะ0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดได้122 120แก้วค่ะ อันนี้นะคะสลิมลิงช็อกโกแลตมอคค่าค่ะกล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรผัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะ ตอนนี้เราจัดโปรนะคะ ซื้อ2แถม10ซื้อ2แถม10ซื้อ2แถม10โปรวันเข้าพรรษาโปรวันเข้าพรรษาโปรวันเข้าพรรษานะคะได้122 120แก้วค่ะ อันนี้นะคะสลิมดริงเฟปปูชิโน่กาแฟผสมส้มยูสุค่ะกล่องหนึ่งมี12ชงได้10แก้วคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ซื้อ2แถม10ซื้อ2แถม10ซื้อ2แถม10นะคะอ่ะมาเลยลูก มานี่มานี่มาตรงนี้แม่เอื้อมไม่ถึงไลฟ์สดอยู่ แม่จะได้เอื้อมถึง
บะหมี่อกเป็ดลมควันครับ
เนี่ยเท่าไหร่ลูกเดี๋ยวบอกคุณผู้ชม
อันนี้109 บาทครับผมอันนี้ไข่ยุ่ยี่เนื้อปูก้อนครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมไข่ยุ่ยี่นี่เท่าไหร่ลูก
189 บาท
เอาช้อนตะเกียบมาให้ชุดหนึ่ง นี่คุณผู้ชม เขาจะมาเป็นเซตๆแบบนี้นะแล้วเขาก็จะแบบว่ามีน้ำซุปให้มีสลัดให้นะนี่เราจะลองกินไข่ยุ่ยี่ว่าเป็นยังไง ใช้ได้อร่อยมากเลยใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้น้ำซุปมานี่ อ่ะลูกเอาช้อนไป อร่อยมากอร่อยทุกอย่างเลย ใช้ได้เลย นี่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้เป็นอก เป็ดลมควัน เป็ดลมควันเดี๋ยวแล้วก็มีน้ำซอสนี่ให้ราดนะแต่ว่าเดี๋ยวเราลองดูซิว่าที่ ไอซอสเนี่ยซีอิ๊วเนี่ย ราดมาที่เป็ดลมควันหน่อย เนี่ยแม่ชอบเคี้ยวพริกไง ชอบเคี้ยวพริก เอาพริกใส่มาเยอะๆชอบกินพริก พริกอะจะเคี้ยวพริก คุณผู้ชม ใช้น้ำซอสนี่มาราดนะ อยู่ตรงวังหลัง ข้าวด้งหมูแดงเตาถ่าน ข้าวด้งแปลว่าอะไรไม่เข้าใจ ทำไมถึงใช้คำว่าข้าวด้ง อันนี้เป็นเป็ดนะเป็ดลมควันนะ แต่เมื่อกี้หมูแดงแม่กินแล้วหมูกรอบแม่กินแล้ว กินผัดไทยเขาไงผัดไทยเขาอร่อย นี่คุณผู้ชม ดูสิ น้ำราดเขาใช้ได้อร่อย น้ำราดเขาอะ มันไม่หวานจนเกินไป ดีมากจะเคี้ยวพริก จะชอบเคี้ยวพริก อืม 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 อันนี้ก็จะเหมือนกับว่ามีแถมสลัดมาให้นะคุณผู้ชมเนี่ยสลัด อืม อืม สลัดก็ดีมากสลัด เอาถ้วยสลัดมา ไม่ใช่สลัดนี่ไง หนูกินไม่ได้เพราะมันใส่แฮม อ๋อนี่ไม่ได้ใส่เอาไหม ฮะ นี่ไงมีพริกน้ำปลา ขายดีมากเลยเนี่ย ให้น้ำซุปมา สดแล้วมันดีเหมือนกันไม่คล่องคอ สุดยอด ฮะ อะไร ให้ข้าวเยอะ ทิชชู่ไม่มี เอาผัดไทยมาตั้งนี้เดี๋ยวจะได้ดูสวยไม่กินเหรอลูก เอาหนูซื้ออะไรมา ซื้ออะไรฮะ สลิมนิ้งเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวนะคะ กล่องหนึ่งมี12ชงได้10แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรผัดหัวเชื้อนะคะคุม ห่อตอนนี้เราจัดโปรนะคะโปรวันออกพรรษาโปรวันออกวันเข้าพรรษาโปรวันเข้าพรรษาโปรวันเข้าพรรษานะคะซื้อ2แถม10ซื้อ2แถม10ซื้อ2แถม10นะคะ122 120แก้วค่ะสนใจนะคะคุณผู้ชมโทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยนะคะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะอันนี้สลิมลิงช็อกโกแลตมอคค่าซื้อ2แถม10ซื้อ2แถม10ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะได้122 120แก้วโปรวันเข้าพรรษาโปรวันเข้าพรรษาโปรวันเข้าพรรษานะคะอันนี้สลิมลิง ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะกล่องหนึ่งมี12ชงได้10แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะสนใจนะคะโทรมาเลยค่ะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยนะคะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะสกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่รับประทานก่อนนอนนะคะ8ชั่วโมงพุงยุบค่ะคุณผู้ชมอันนี้นะคะ122 120แก้วค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ โปรวันเข้าพรรษาโปรวันเข้าพรรษาโปรวันเข้าพรรษานะคะซื้อ2แถม10ซื้อ2แถม10กล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะอันนี้ Slim Drink เปปปูชิโน่เป็นกาแฟผสมส้มยูสุนะคะกล่องหนึ่งมี10ซองนะคะซื้อ2แถม10ซื้อ2แถม10ซื้อ2แถม10นะคะซื้อ2แถม10โปรวันเข้าพรรษาโปรวันเข้าพรรษาโปรวันเข้าพรรษาได้120ซอง120แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงค่ะสนใจโทรมาเลยนะคะ0816304622หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะอันนี้ Slim Drink เลมอนเบอร์รี่ชามะนาวซื้อ2แถม10ซื้อ2แถม10นะคะได้122 120แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะสนใจโทรมาเลยนะคะ0816304622ค่ะไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ